ศรชลภาค 2 ขับเคลื่อนงานประชาสัมพันธ์ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 สร้างการมีส่วนร่วมให้ประชาชนรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลครับ ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2 หรือศรชลภาค 2 หารือแนวทางการประชาสัมพันธ์ด้านสื่อมวลชน ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 นำโดยดร.ธีรพงษ์เพชรรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 พร้อมด้วยผู้อำนวยการ NBT songkhla หัวหน้าส่วนข่าวและรายการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 รวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพลเรือตรีชัยนันท์ชูใหม่ รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2 เปิดเผยว่าศรชลมีภารกิจรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล และช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางทะเลในพื้นที่รับผิดชอบ 5 จังหวัด ที่ผ่านมาการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานไปยังประชาชน ยังไม่ครอบคลุมและทั่วถึง จึงได้หารือร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ซึ่งเป็นหน่วยงานที่อยู่ภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกัน เพื่อขับเคลื่อนสร้างการรับรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องให้แก่ประชาชน ผ่านสื่อวิทยุ โทรทัศน์และสื่อสมัยใหม่ ในรูปแบบ on air ออนไลน์และ on ground โดยคาดว่าภายหลังการหารือในครั้งนี้ จะทำให้การประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารไปถึงกลุ่มเป้าหมายได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นครับ
บูรณาการงานร่วมกันกับทางศูนย์ประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับก็เพื่อต้องการจะให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบรับรู้ว่าศรชลเราทำงานอย่างไรศรชลเราทำงานให้กับพี่น้องประชาชนในด้านไหนอย่างไรนะครับเพื่อที่ให้พี่น้องประชาชนทั้งหมดได้เห็นภาพว่างานที่เราทำในทะเลเนี่ยเราทำเพื่อประโยชน์ของทุกๆท่านนะไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของคนใดคนหนึ่งนะครับผมแน่นอนครับผมคาดหวังที่จะให้ ผลงานของศรชลเนี่ยได้กระจายไปทุกกลุ่มทุกโดยผ่านทางสื่อของกรมประชาสัมพันธ์ไม่ใช่เฉพาะออนไลน์นะทั้งออนไลน์ on ground และก็ on air นะครับโดยเฉพาะยิ่ง on air เนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ ขีดความสามารถของทางกรมประชาสัมพันธ์นะครับตรงนี้ เราทางศรชลเราเนี่ยเราไม่มีสื่อที่จะดูแลหรือดำเนินการตรงนี้ต้องใช้ ความร่วมมือหรือว่าการดำเนินการของทางกรมประชาสัมพันธ์มาช่วยเรานะครับ
ขณะที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ค่ะ พร้อมให้ความร่วมมือผนึกกำลังในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร โดยหลังจากนี้จะเตรียมจัดเจ้าหน้าที่อบรมให้ความรู้การเขียนข่าว การถ่ายภาพแล้วก็การส่งข่าวเบื้องต้นให้กับเจ้าหน้าที่ของศรชลนะคะ โดยระหว่างนี้ก็จะมีการจัดทำแผนประชาสัมพันธ์ร่วมกัน เพื่อเป็นการส่งต่อข้อมูลข่าวสารนะคะ เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ตระหนักรู้ถึงความสำคัญ พร้อมกับส่งเสริมให้มีส่วนร่วมในการป้องกันและการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่กระทบต่อผลประโยชน์ของชาติทางทะเลให้ได้มากที่สุดค่ะ